กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบผมคนนี้แล้วเอเกมแมน AGM ในวันนี้นะครับเราอยู่ในร้านสถานีนมซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กที่แปลกมากเพราะว่ามีดของเขาเป็นมีด กีโต้จริง <laughs> มีดกีโต้จริง โอ้โหแรงดีไซน์มีดมาได้แบบโดนใจมาก มีดกีโต้ นี่ผมก็สั่งสเต็กปลามา79 บาท รายร้านก็ ในร้านก็สมัครพนักงานอยู่ตอนนี้ บรรยากาศก็โอเคดี โดนใจมากนี่เล่นโดนใจมาก <laughs> ดูมีดนี่มีดโดนใจมากอย่างกับมีดหั่นหมูสับ
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับสำหรับช่อง เอเกมแมน AGM
ก็ตอนนี้ผมก็ออกมาจากร้านสถานีนมแล้วแล้วก็ผมกำลังจะกลับบ้านก็ อาหารก็อร่อยดีบรรยากาศก็ดี แล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง เอเกมแมน AGM และกดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งหน้า See you again goodbye เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน